สวัสดีครับผมจีเนียสเพียว lopbure นะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ วันนี้ก็นะครับไม่ได้ขายของนะครับ วันนี้ก็ไปหาปลาไหลนะครับ ซึ่งก็นะครับเป็นการหาครั้งแรกของผมนะครับ ก็ยังไม่มั่นใจว่าในอนาคตนะครับ เราจะหาต่อหรือเราจะพอแค่นี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่านะครับเส้นทางชีวิตของวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็อยู่แบบสบายใจนะครับในแต่ละวันก็แล้วกันนะครับ เพราะความสบายใจนะครับทำให้เรายิ้มได้แล้วก็โอเคใช่ไหมทำให้เรายิ้มได้แล้วก็โอเคนะครับรอยยิ้มเกิดขึ้นจากความสุขนะครับ ถ้าใครมีความสุขคนนั้นก็มีรอยยิ้มใช่ป่ะนะครับ ความสุขนั้นหาได้ไม่ยากนะครับ แค่เราพยายามทำทำจิตใจของเราให้เบาสบายอะไรอย่างนี้นะครับ คือไม่ต้องไปแคร์คนอื่นนะครับ ให้แคร์ที่ตัวเราก่อนนะครับ ใครจะมองเรายังไงนะครับ เราก็จะมีความสุขที่ตัวเรานะครับ เกิดขึ้นจากจิตของเราเองนะครับ จิตใจเป็นเรื่องของนะครับจิตวิทยานะครับ ถ้าเราสื่อสาร ถ้าเราพบพูดคุยกับใครนะครับอ่าแล้วทำให้เราไม่สบายใจก็อย่าไปคุยนะครับ ถ้าเราสบายใจกับใครแล้วก็คบคนคนนั้นนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ จากหมอเพียวจิสเนียสนะฮะ